ชาคริตแอนชีวิตเปลี่ยนเพราะมีลูกเคยกลัวตายถึงขั้นเป็นแพนิคเหนื่อยบนความสุขตอบชัดพร้อมมีลูกคนที่สองกำลังพยายามทุกวิถีทางนักแสดงชื่อดังชาคริตแย้มนามควงแขนภรรยาแอนภัทธิราและลูกชายสุดที่รักน้องโพเปิดใจในรายการ Woody Interview อัปเดตชีวิตครอบครัวหลังชีวิตเปลี่ยนเป็นคนละคนเพราะมีลูกจากเคยใช้ชีวิตลุยๆอยู่ๆก็กลัวตายถึงขั้นเป็นแพนิควูดดี้รู้จักกับชาคริตมา ยี่สิบ กว่าปีและเห็นทุกช่วงของชีวิตแต่ว่าตอนที่ได้มีโอกาสแต่งงานเราก็ไม่ได้เจอกันแบบเป็นทางการหลังจากโควิดก็ไม่ได้เจอเลยแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับ แอนหกปีแล้วค่ะชาคริตเข้าปีที่หกลูกโตแล้วเป็นยังไงบ้างชาคริตดีครับทุกอย่างเรียบง่ายสบายมีคิดบ้างหรือยังว่าอยากจะมีลูกคนที่สองให้กับน้องโพชาคริตอยากมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับพยายามปั้นอยู่ทุกวันมีปรึกษาหมอไหมชาคริตตอนแรกธรรมชาติก่อนแต่ว่าทำไมไม่ติดสักทีก็มีลุ้นกันด้วยว่าช่วงนี้ประจำเดือนไม่มาผ่านไป สามถึงสี่ วันไม่มาเอาแล้วเตรียมเฮแล้ววันที่ ห้าถึงหก มาซะงั้นจนสุดท้ายก็ยอมรับเลยไปหาแพทย์แอนคุณหมอบอกว่าหลักๆก็คือเรื่องของอายุชาคริตด้วยอายุที่มันมากขึ้นต่อให้ปฏิสนธิโดยธรรมชาติมันก็มีเสี่ยงที่อาจจะแท้งหรือเด็กอาจจะออกมาไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยก็เลยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็ผ่านไปรอบหนึ่งลองเก็บไข่ดูก็ยังไม่ผ่านแต่ก็ยังจะลุยกันต่อแอนแต่ด้วยอายุแล้วคุณหมอก็อยากจะให้รีบทำเพราะอายุทั้งพ่อและแม่ค่อนข้างที่จะเยอะคุณหมอเลยไม่อยากให้ปล่อยเวลาไปแต่ก็พยายามทุกเดือนค่ะเพื่อนของวูดดี้บางคนเขาเครียดมากนะต้องมีตารางและหมอก็จะมีท่าแนะนำด้วยก็เลยจะถามพวกคุณว่าหมอเขามีแนะนำไหมชาคริตเคยมีช่วงคลอดโพพอคลอดโพที่โรงพยาบาลเขาบอกว่ามีต่อเลยนะคะเขายื่นกระดาษมาให้ประมาณ สามถึงสี่ แผ่นพอเปิดดูก็เป็นท่าเพื่อจะได้ลูกสาวอะไรแบบนี้ตอนนั้นด้วยความที่เรามีโพแล้วเราก็วุ่นกับโพ แล้วก็เริ่มกลับไปทำงานก็เลยไม่ได้ปฏิบัติแอนช่วงนั้นคือเหนื่อยมากด้วยชาคริตก็ยังเสียดายกันอยู่แล้วเป็นช่วงที่กำลังขยับขยายย้ายอะไรหลายอย่างทั้งออฟฟิศทั้งเรื่องบ้านเรื่องอะไรวุ่นไปหมดเลยพักไปก่อนแล้วพอจะทำอีกทีก็อายุเยอะตอนนี้ก็เลยมาคิดเรื่องอายุด้วยนะว่าน้องอายุยี่สิบเราจะอายุเท่าไหร่เพราะเราเองก็อยากเที่ยวกับลูกด้วยถ้าไม่พร้อมปีนี้ก็อาจจะพักไปมีน้องโพคนเดียวสิ่งที่ได้ค้นพบกับการมีลูกได้เรียนรู้อะไรบ้างแอนการเรียนรู้ step ของความเหนื่อยและการมีความสุขคือมันเหนื่อยบนพื้นฐานของการมีความสุขอีกอย่างหนึ่งคือเขาช่วยเลี้ยงทุกอย่างไม่เคยไปไหนชาคริตสำหรับเราเองคือเมื่อก่อนมุทะลุทุกอย่างลุยไม่สนใจอะไรไร้กังวลมีลูกปุ๊บอยู่ดีๆกลัวตายตายไม่ได้เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเขาแล้วเหมือนโรคจิต anxiety กลัวในช่วงที่โควิดเข้ามาแล้วเรายังทำงานอยู่เราอยู่กองถ่ายเจอคนในกองละคร สาม สิบถึงสี่สิบ คนต่อวัน ไม่รู้ว่าโรคนี้จะเป็นยังไงจะติดตัวมาไหมเห็นเขาตัวเล็กๆ หนึ่งถึงสอง ขวบนอนอยู่พอเราไปถึงก็ไม่กล้าขึ้นไปนอนบนเตียงทำยังไงดีน้ำตาไหลกลัวว่าลูกเราจะเป็นอะไรกลัวลูกจะมีอุบัติเหตุกลัวลูกจะป่วยจนกลายเป็นแพนิคไปหมดจนต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่มันจะรีแลกซ์ต้องอยู่กับปัจจุบันอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ก็ทำให้ดีที่สุดอะไรในผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เราหลงรักเพราะว่าอยากถามมาตั้งแต่วันที่ประกาศแต่งงานแล้วชาคริตคือเขาเป็นคนที่มีความเป็น human ที่แบบว่าจิตใจสะอาดมากแต่ว่าให้ค่าตัวเองน้อยมากตอนคบกันที่เป็นเพื่อนกันต้องคอยบอกเขาว่าอย่าลืมคุณค่าของตัวเองมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกที่อยากจะดูแลเขาให้ดีให้เขาได้ภูมิใจในความที่เป็นเขาอีกอย่างเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ดีบ้าบ้าบอบออะไรที่เป็นเรื่องซีเรียสเขาก็จะมีวิธีคุยที่ไม่ได้ hardcore เท่าไหร่ความท้าทายในความเป็นภรรยาของชาคริตแย้มนามในแง่ของการที่จะต้องเป็นคนในสื่อบ้างหรือจะต้องมีคนสนใจมากขึ้นในโซเชียลแอนคือความที่เวลาเขาอยู่กับเราเขาไม่ได้ทำตัวเป็นดาราคือเมื่อเป็นข่าวออกไปมันก็จะมีคอมเมนต์มีอะไรต่อว่าเราเยอะแยะมากมายแต่แอนก็จะมีวิธีการปลอบใจตัวเองว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วเขามาตัดสินเราให้มารู้จักกันก่อนสิแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วความกดดันก็คือไม่มีเพราะแอนเป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตยังไงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าวันนี้เรามาแต่งงานกับชาคริตแล้วเราเป็นคนดังนะชาคริตวันที่จะแต่งงานก็นั่งคุยกันบอกเตือนญาติญาติด้วยนะสามชั่วโมงชีวิตเปลี่ยนหัวเราะเพราะเรารู้ว่าพอออกไปแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงชีวิตเขาครอบครัวเขาจะช็อตกันเพราะฉะนั้นก็เลยอยากใช้เวลาให้รู้จักซึ่งกันและกันให้ดีแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้จบให้เคลียร์ก่อนว่าเดี๋ยวพายุกำลังจะมาแล้วนะแล้วให้กำลังใจเขายังไงชาคริตแทบจะไม่ต้องให้เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงเลยไม่ได้มีสภาวะเครียดเพราะเราเองก็ไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายปีแน่นอนว่าเราก็คบกับคนที่จะต้องมีคนขอถ่ายรูปและเดี๋ยวนี้ลูกเราเองก็คนให้ความสนใจมากชาคริตเดี๋ยวนี้คนไม่ถ่ายกับผมแล้วถ่ายกับแม่กับลูกเพราะเขาดูช่องบักโพจะดูแต่แม่แอนกับน้องโพแอนหัวเราะแปลว่าตอนนี้คนขอถ่ายรูปก็เป็นเรื่องปกติแล้วแอนปกติแล้วค่ะเขาจะเป็นคนสอนเราด้วยซ้ำจะสอนเราสอนลูกเสมอว่าการที่คนมาขอถ่ายรูปแปลว่าคนเขารักเรานะแปลว่าเรายังอยู่ในใจของเขาและอยากมีรูปกับพวกเราเขาก็จะสอนเสมอ